ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ห้าร้อยยี่สิบแปด ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวถามากศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุดปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิวิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามินัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะ วิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่และร่วมกันศึกษาในอรรถกถาพุทธวรรคที่หนึ่งสุเมธกถาซึ่งขณะนั้นพระโพธิสัตว์แห่งเราได้เป็นดาบสได้มีเนกขมวิตกอย่างละเอียดประณีตลุ่มลึกและเป็นไปเพื่อออกจากกามจนในที่สุดนั้นในการพิจารณาจนถึงที่สุดแล้วก็ได้สละวัตถุกามทั้งหมดซึ่งมีมากมายมหาศาลแล้วเดินทางไปพักในอาสมณภูเขาธรรมิกะในป่าหิมพานต์ค่ะ ซึ่งในกรณีเหล่านี้นั้นเราจะเห็นได้ว่าบุคคลที่ปรารถนาจะออกจากกามคุณและเข้าถึงเนกขัมมะนั้นก็คือบุคคลที่ต้องการจะกำจัดนิวรณ์ทั้งห้าอันมีกามฉันทะพยาปาทะถีนมิทธะอุทธัจจะกุกุจจะและวิจิกิจฉาในยุคนั้นหากไม่ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบุคคลเหล่านี้เป็นกามวาทีซึ่งแน่นอนค่ะท่านสามารถที่จะรู้ว่าแนวทางในการที่จะปฏิบัติเข้าสู่การกำจัดนิวรณ์นั้นก็คือการเจริญฌานอันเป็นไปในกสิณนั่นเอง อันประกอบด้วยวรรณกสิณที่ประกอบด้วยสีสี่สีนะคะประกอบด้วยนีลกสิณปีตกสิณโลหิตกสิณและโอทาตกสิณอารมณ์เหล่านี้เมื่อมีการเพียรเพ่งเจริญสติสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่องย่อมเป็นปัจจัยให้เข้าถึงอุปจาระและในที่สุดเข้าถึงอัปปนาสมาธิก้าวต่อไปจนเข้าถึงปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานและจตุตฌานโดยนัยยะของพระสูตรค่ะซึ่งประกอบด้วยฌานทั้งสี่เป็นรูปฌานและท่านเหล่านี้สามารถที่จะเข้าถึงอรูปฌานทั้งสี่ได้ด้วยอันประกอบด้วยอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะและเนวสัญญานาสัญญายตนะค่ะ ซึ่งพระโพธิสัตว์แห่งเรานั้นพระองค์ก็สามารถที่จะเข้าฌานทั้งรูปฌานและอรูปฌานได้โดยสิ้นเชิงนั้นคือบริบูรณ์พร้อมจึงสามารถกำจัดนิวรณ์ได้เป็นเวลายาวนานค่ะ ท่านมีความประสงค์เพื่อจะนำมาซึ่งพละกล่าวคืออภิญญาอันประกอบด้วยคุณอันเป็นเหตุแปดประการซึ่งท่านกล่าวไว้โดยในมีอาทิว่าเมื่อจิตตั้งมั่นแล้วอย่างนี้ดังนี้จึงละทิ้งผ้าสาดกที่ประกอบด้วยโทษเก้าประการไว้ในอาสมบทนั้นแล้วนุ่งห่มผ้าเปลือกไม้ที่ประกอบด้วยคุณสิบสองประการบวชเป็นฤาษีท่านบวชอย่างนี้แล้วละทิ้งบรรณศาลานั้นอันเกลื่อนกล่นด้วยโทษแปดประการเข้าไปยังโคนไม้อันประกอบด้วยคุณสิบประการเลิกละธัญวิกัตข้าวชนิดต่างๆทุกชนิดหันมาบริโภคผลไม้ป่าเริ่มตั้งความเพียรด้วยอำนาจการนั่งการยืนและการจงกรมภายในเจ็ดวันนั้นเองก็ได้สมาบัติแปดและอภิญญาห้า ซึ่งนั้นก็คือโลกิยะอภิญญานะคะแล้วก็โลกิยะสมาบัติแปดอย่างคือรูปฌานสี่อรูปฌานสี่ส่วนอภิญญาห้านั้นก็คือความรู้อันยิ่งยวดหรือปัญญาอันยิ่งยวดอันประกอบด้วยอิทธิวิธาหรืออิทธิวิธิความรู้ที่ทำให้แสดงฤทธิ์ต่างๆได้หายตัวเหาะเหินเดินอากาศเป็นต้น สอง ทิพโสตะญาณที่ทำให้เป็นผู้มีหูทิพย์ได้ยินเสียงที่มนุษย์ทั่วไปไม่สามารถได้ยินได้ สาม เจโตปริยญาณญาณที่ให้กำหนดใจคนอื่นได้ ข้อสี่ก็คือบุพเพนิวาสานุสติญาณญาณที่ทำให้ระลึกชาติได้ข้อห้าทิพจักขุญาณญาณที่ทำให้ตาทิพย์ซึ่งในห้าข้อนี้เป็นโลกิยะส่วนในสองข้อคือข้อสี่ปุเพนิวาสานุสติญาณทิพจักขุญาณนั้นเป็นญาณที่ต้องอาศัยร่วมกันระหว่างสมถะและวิปัสสนาค่ะ แต่ยังคงเป็นโลกิยะอยู่นะคะไม่ใช่โลกุตตระเพราะพระโพธิสัตว์นั้นจะไม่มีวันตรัสรู้ได้กว่าจะบำเพ็ญบารมีบริบูรณ์ด้วยสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปและตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองณโพธิมนต์ค่ะในลำดับต่อมานั้นท่านได้บรรลุอภิญญาภละตามที่ปรารถนาด้วยประการอย่างนี้ท่านเป็นกรรมวาทีจึงสามารถเจริญฌานเหล่านี้ได้และ เป็นบุคคลที่มีปัญญายวดยิ่งเพราะได้สั่งสมบุญบารมีมาแล้วถึงสิบหกอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปอันประกอบด้วยมโนปณิธาน เจ็ดอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปวจีปณิธานเก้าอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปรวมเป็นสิบหกอสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปค่ะเหลืออีกสี่อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปใช่ไหมคะในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นปัญญาธิกะซึ่งแน่นอนค่ะในวาระช่วงนี้ล่ะค่ะที่จะได้รับการพยากรณ์จาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ปังกรค่ะด้วยเหตุนี้ท่านจึงต้องเป็นบุคคลพิเศษนะคะที่ได้บรรลุอภิญญาภละและได้สมาบัติแปดจะเป็นปัจจัยให้พิจารณาพุทธการกธรรมได้ด้วยพระองค์เองค่ะ เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าเราคิดอย่างนี้แล้วได้ให้ทรัพย์หลายร้อยโกฏแก่คนยากจนอนาถา แล้วเข้าไปสู่ป่าหิมพานต์ในที่ไม่ไกลป่าหิมพานต์มีภูเขาชื่อทันมิกะ เราสร้างอาสมอย่างดีแล้วสร้างบรรณศาลาอย่างดีไว้ทั้งอย่างสร้างที่จงกรมอันเว้นจากโทษห้าประการไว้ใกล้อาสมนั้นเราได้อภิญญาพละอันประกอบด้วยคุณแปดประการ เราเลิกใช้ผ้าสาดกอันประกอบด้วยโทษเก้าประการหันมานุ่งห่มผ้าเปลือกไม้อันประกอบด้วยคุณสิบสองประการเราละทิ้งบรรณศาลาอันเกลื่อนกล่นด้วยโทษแปดประการเข้าไปสู่โคนไม้อันประกอบด้วยคุณสิบประการเราเลิกละข้าวที่หว่านที่ปลูกโดยสิ้นเชิงหันมาบริโภคผลไม้ที่หล่นเองที่สมบูรณ์ด้วยคุณเป็นอเนกประการเราเริ่มตั้งความเพียรในที่นั่งที่ยืนและที่จงกรมในอาสมบทนั้นภายในเจ็ดวันเราก็ได้บรรลุอภิญญาพละดังนี้เห็นขั้นตอนอันวิจิตรนะคะของการพิจารณาเห็นโทษภัยตั้งแต่ผ้าสาดกที่ทรงใช้ก็หันมาใช้ผ้าเปลือกไม้เพราะอะไรก็มีกล่าวเอาไว้ในภายหลังหรืออยากรู้อย่างละเอียดก็สามารถพิจารณาอ่านได้ในวิสุทธิมรรคค่ะ และที่สำคัญต่อมาก็คือทิ้งบรรณศาลาเหล่านั้นอันมีโทษถึงแปดประการหันมาใช้อะไรคะโคนไม้ที่ประกอบด้วยคุณสิบประการจากที่เคยฉันข้าวก็หันมาบริโภคผลไม้ค่ะ จะเห็นได้ชัดนะคะว่าพระองค์ค่อยๆดำเนินปฏิปทาที่ปรารภความเพียรเพื่อออกจากอกุศลนั้นอย่างเป็นลำดับไปไม่ใช่บุ่มบามและที่สำคัญคือพิจารณาด้วยปัญญาเห็นโทษของสิ่งที่นำมาซึ่งความเป็นไปในกามคุณได้โดยง่ายออกจากวัตถุเหล่านั้นหรือที่อยู่เหล่านั้นเสนาสนะเหล่านั้นเพื่อเข้าสู่เนกขัมมะได้โดยสะดวกขึ้นนั้นเองค่ะเนื่องจากว่าในสิ่งที่พระองค์พิจารณาว่าจะเป็นปัจจัยแห่งกามคุณแล้วพระองค์ก็จะเลิกละสิ่งเหล่านั้นการปรารภความเพียรที่ออกจากอกุศลและปรุงแต่งกุศลให้ยิ่งยวดขึ้นมานั้นจึงเป็นสิ่งที่พระองค์กระทำได้ไม่ยากเพราะเป็นบุคคลผู้ประกอบด้วยปัญญาและเราจะเห็นได้ชัดนะคะว่าพระองค์นั้นปรารภความเพียรทั้งในที่นั่งที่ยืนและที่จงกรม ในสถานที่ที่พระองค์เลือกสรรแล้วภายในเจ็ดวันเท่านั้นจึงได้บรรลุอภิญญาภละค่ะ ก็ด้วยบาลีว่าอัสโมสุกโตไมหังปณสาลาสุมาปิตานี้ในคาถานั้นท่านกล่าวถึงอาสมบรรณศาลาและที่จงกรมไว้ราวกับว่าสุเมธาบัณฑิตสร้างด้วยมือของตนเองแต่ในคาถานี้มีเนื้อความดังต่อไปนี้ท้าวสักกะทรงเห็นพระมหาสัตว์ว่าเข้าป่าหิมพานต์แล้ววันนี้จะเข้าถึงธรรมิกะบรรพตจึงตรัสเรียกวิสุกรรมเทพบุตรมาสั่งว่านี้แน่พ่อสุเมธาบัณฑิตออกไปด้วยคิดว่าจักบวชเธอจงเนรมิตที่อยู่ให้แก่สุเมธาบัณฑิตนั้นวิสุกรรมเทพบุตรนั้นรับพระดำรัสของท้าวสักกะนั้นแล้วจึงเนรมิตอาสมอันน่ารื่นรมบรรณศาลาอันสนิทดีและที่จงกรมอันรื่นรมใจ แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหมายเอาอาสมบทนั้นอันสำเร็จด้วยบุญญานุภาพของพระองค์ในครั้งนั้นจึงตรัสว่าดูก่อนสารีบุตรที่ภูเขาธันมิกะบรรพตนั้นอาสมเราได้สร้างไว้ดีแล้วบรรณศาลาเราได้สร้างไว้อย่างดีเราได้สร้างที่จงกรมอันเว้นจากโทษห้าประการไว้ใกล้อาสมนั้นด้วยด้วยเหตุบุญและความดีงามอันประเสริฐของบุคคลที่จะเป็นนิยตโพธิสัตว์นั่นเองนะคะแม้เทวดาก็อยากจะได้ร่วมกุศลกับพระองค์คือท้าวสักกะนั้นได้สั่งให้วิสุกรรมเทพบุตรสร้างศาลาอันควรแก่การประพฤติพรหมจรรย์ซึ่งได้ด้วยเหตุบุญของพระองค์นั้นเองนะคะบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าสุกโตไมหังแปลว่าเราสร้างอาสมไว้ดีแล้วบทว่าปัณณศาลาสุมาปิตาความว่าแม้ศาลามุงด้วยใบไม้เราก็ได้สร้างไว้อย่างดีกุศลย่อมเป็นปัจจัยให้กุศลวิบากปรากฏเกิดขึ้นตามกาลคติอุปธิและประโยคะค่ะนี้คือสิ่งที่เรานั้นพึงค่อยๆน้อมทำความเข้าใจ อย่าคิดว่าอะไรอะไรที่เราทั้งหลายนั้นทำเช่นกุศลต่างๆผลจะปรากฏทันทีเป็นวิบาก นั้นไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้นะคะเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยกาลคติอุปธิและประโยคะที่เป็นสมบัติเหมาะควรแก่การให้กุศลวิบากปรากฏเกิดขึ้นค่ะเพียงแต่ว่าเมื่อเจริญกุศลนั้นจิตย่อมผ่องแผ้วด้วยศรัทธาอันรุ่งเรืองด้วยปัญญาอันประณีตงดงามย่อมเป็นปัจจัยให้มีความรุ่งเรืองในกุศลนั้นๆโดยเฉพาะเมื่อเป็นกามาวจรกุศลที่มีโสมนัสญาณสัมปยุตคือประกอบด้วยปัญญาอสังขาริกังย่อมเป็นปัจจัยให้มีกำลังกล้าและเป็นผู้กล้าหาญในกุศลธรรมต่างๆคิดที่จะหลีกออกจากอกุศลได้โดยง่ายเมื่อได้มีโอกาสได้พบพระธรรมคำสอนได้กัลยาณมิตรอันประเสริฐย่อมมีโอกาสเข้าถึงการแทงตลอดในอริยสัจในที่นั้นได้ในวาระของการที่พระศาสนายังดำเนินไปอยู่ค่ะนี้เราพูดถึงเราทั้งหลายนะคะส่วนพระโพธิสัตว์นั้นต้องได้รับการพยากรณ์ก่อนและพระองค์นั้นก็จะศึกษาในพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์หากได้เกิดเป็นพรหม ชีวิตยาวนานพระองค์ก็จะทำอธิมุตตจิตคือดับจิตของพระองค์เองมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อบำเพ็ญบารมีค่ะ นี้คือบุคคลที่เรานั้นควรค่าอย่างยิ่งใช่ไหมคะที่จะมอบกายถวายชีวิตไว้ในพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐยิ่งควรแล้วใช่ไหมคะที่จะกล่าวว่าอาโหพุทโธพระพุทธเจ้าน่าอัศจรรย์จริงอาโหธัมโมพระธรรมน่าอัศจรรย์จริงอาโหสังโฆพระสงฆ์น่าอัศจรรย์จริง อหังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคตาข้าพเจ้าถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เจ้าว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกถึง ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานในการปัจจุบันหม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนา ในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยง่ายโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ